ณ หมู่บ้านสายรุ้ง หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาที่สงบเงียบ มีหญิงสาวชื่อแม่แย้ม อาศัยอยู่กับสามีที่รักและลูกสาวตัวน้อยชื่อแวว แม่แย้มกับสามีเป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่มีความสุข สามีของแม่แย้มทำงานรับจ้างในไร่นา ส่วนแม่แย้มคอยดูแลบ้านเรือน และเลี้ยงดูลูกสาวให้เติบโตอย่างอบอุ่น แต่แล้ววันหนึ่ง ความทุกข์ก็เข้ามาเยือนอย่างไม่ทันตั้งตัว สามีของแม่แย้มป่วยหนักกระทันหัน ด้วยโรคร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด แม่แย้มได้พยายามดูแลและประคับประคองอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายเขาก็จากไปอย่างสงบ หลังจากวันนั้น แม่แย้มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ใจเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่ยังต้องเข้มแข็งเพื่อลูกสาวคนเดียว แววที่ยังเล็กเกินกว่าจะเข้าใจเรื่องความตาย แม่แย้มต้องออกจากบ้านไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอเริ่มต้นขายของเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดใกล้บ้าน โดยพกความหวังและความฝันไว้ในใจ อย่างไรก็ตาม ชีวิตหลังสามีจากไปไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด เพื่อนบ้านบางคนเริ่มซุบซิบว่า แม่แย้มไร้ค่า เพราะไม่มีสามีคอยช่วยเหลือ และบางครั้งแม่แย้มยังเจอคำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ใจมาก ผัวตายก็หมดค่าแล้วนะ แม่แย้ม ขายของไปก็ไม่มีใครซื้อหรอกนะ ทำไมยังไม่แต่งงานใหม่อีกล่ะ จะได้ไม่ลำบากแบบนี้ คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดแทงใจแม่แย้ม แต่เธอไม่ตอบโต้ เพราะรู้ว่าความสุขและอนาคตของลูกสาวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกวันหลังจากขายของเสร็จ แม่แย้มจะกลับบ้านเหนื่อยล้า แต่ก็ยังไม่ลืมหันไปยิ้มให้กับแวว ลูกสาวที่นั่งรอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความรัก แม่แย้มรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนไป แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอจะสู้ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสำหรับลูกสาวที่เป็นทั้งแรงใจและความหมายของชีวิตเธอ
หลังจากที่แม่แย้มต้องเผชิญกับความเศร้าโศกและความยากลำบากในชีวิต สิ่งหนึ่งที่ทำให้ใจของแม่แย้มไม่หวั่นไหวจนหมดแรง ก็คือ แวว ลูกสาวตัวน้อยของเธอ แววเป็นเด็กสาววัยเพียง10 ปี แต่เธอมีหัวใจที่เข้มแข็งและความรับผิดชอบเกินวัย เธอเข้าใจว่าแม่กำลังลำบากเพียงใด แม้ว่าเธอจะยังเด็ก แต่เธอก็ไม่เคยปล่อยให้แม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงลำพัง ทุกวันหลังเลิกเรียน แววมักจะช่วยแม่ทำงานบ้าน เธอล้างจาน กวาดบ้าน หุงข้าว เตรียมอาหาร แม้จะเป็นงานง่ายๆ แต่เธอทำด้วยความรักและตั้งใจอย่างเต็มที่ บางครั้งแววจะไปนั่งอยู่ข้างแม่ในตลาด เธอช่วยเก็บของ ขายของเล็กๆน้อยๆที่แม่แย้มมี พร้อมกับรอยยิ้มสดใส และคำพูดน่ารักน่ารักที่ทำให้แม่แย้มมีกำลังใจมากขึ้น ในคืนหนึ่ง เมื่อแม่แย้มกลับมาบ้านเหนื่อยล้าหลังจากขายของทั้งวัน เธอนั่งร้องไห้เงียบๆคนเดียวในห้อง แววเห็นเข้าจึงไม่พูดอะไร แกล้งทำเป็นหลับตาเพื่อไม่ให้แม่อาย แต่พอรุ่งเช้า แววก็เข้าไปกอดแม่แน่นๆ พร้อมกับพูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า แม่อย่าร้องไห้นะ หนูจะเป็นเด็กดี โตขึ้นจะช่วยแม่เอง คำพูดนั้นทำให้แม่แย้มซึ้งใจน้ำตาคลอ เธอรู้ว่าถึงแม้ชีวิตจะลำบาก แต่เธอก็ยังมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก นั่นคือความรักจากลูกสาว แววยังตั้งใจเรียนอย่างหนัก เธอรู้ดีว่า การศึกษาเป็นกุญแจที่จะพาเธอและแม่ออกจากความยากจน และเป็นทางเลือกเดียวที่จะทำให้ชีวิตของทั้งคู่ดีขึ้น ถึงแม้แววจะต้องแบ่งเวลาเรียนกับช่วยแม่ทำงานบ้านและตลาด แต่เธอก็ไม่เคยบ่นหรือท้อถอย เธอมองโลกด้วยความหวัง และเชื่อว่า ความพยายามจะนำพาให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้น แม่แย้มมองลูกสาวด้วยสายตาภูมิใจ เพราะในความยากลำบากนั้น เธอได้พบความเข้มแข็ง และความรักแท้จริงที่ไม่มีอะไรจะมาแทนที่ได้ และในใจของแม่แย้ม เธอตั้งปณิธานว่า จะทำทุกอย่างเพื่อให้แววมีชีวิตที่ดี มีโอกาสที่ดีกว่าเธอ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใด เธอจะไม่ยอมแพ้
เวลาผ่านไป วันหนึ่ง ที่แม่แย้มไปขายของในตลาดเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ของที่เธอนำมาขายกลับขายไม่ค่อยได้เลย ทั้งที่แม่แย้มตั้งใจจัดเตรียมสินค้าด้วยความพิถีพิถัน แต่ดูเหมือนว่าความเหนื่อยล้าและความท้อแท้เริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในใจ แม่แย้มนั่งพักเหนื่อยอยู่ริมถนน น้ำตาไหลออกมาเงียบๆอย่างไม่ตั้งใจ เธอรู้สึกหมดหวังกับชีวิตที่ต้องสู้คนเดียว และกังวลว่าอนาคตของลูกสาวจะเป็นอย่างไร จังหวะนั้นเอง ยายปั้น หญิงสูงวัยใจดี เจ้าของร้านเบเกอรี่ชื่อดังในเมือง เดินผ่านมาพอดี เธอสังเกตเห็นแม่แย้มกำลังนั่งร้องไห้ ยายปั้นไม่รอช้า รีบเข้าไปพูดปลอบใจด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า ลูกเอ๋ย ทำไมถึงมานั่งเศร้าคนเดียวแบบนี้ แม่แย้มเล่าเรื่องราวชีวิตทั้งหมดให้ยายปั้นฟัง เรื่องความลำบาก การขายของที่ไม่ได้ผล และความหวังที่ยังจางไปไหน ยายปั้นฟังด้วยความสงสาร แล้วก็บอกแม่แย้มอย่างจริงใจว่า ถ้าลูกอยากเปลี่ยนชีวิต อยากมีโอกาสใหม่ ยายปั้นยินดีช่วยให้ลูกได้เริ่มต้นงานที่ร้านของยายปั้น แม่แย้มรู้สึกตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน แต่ความกลัวและความไม่มั่นใจก็แอบแฝงอยู่ในใจ แม่แย้มจะทำได้หรือ แม่ไม่มีความรู้เรื่องทำขนมเลย เธอคิดในใจ แต่แวว ลูกสาวที่มารอแม่อยู่ไม่ไกล มองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอรีบวิ่งเข้ามาพร้อมพูดว่า แม่ลองดูเถอะ หนูเชื่อว่าแม่ทำได้ แม่ไม่เคยยอมแพ้เลยนี่นาคำพูดของแววเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด แม่แย้มจึงตัดสินใจยอมรับโอกาสนี้ แม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตั้งแต่วันนั้น แม่แย้มเริ่มงานใหม่ที่ร้านเบเกอรี่ ยายปั้นสอนเธอทำขนมต่างๆ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน แม้ช่วงแรก แม่แย้มจะทำได้ไม่ดีนัก แต่ด้วยความขยันและมุ่งมั่น เธอไม่เคยยอมแพ้ และพยายามเรียนรู้จนเก่งขึ้น แม่แย้มรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างใหม่ในชีวิต ความเหนื่อยล้าและความเศร้าที่เคยมี เริ่มถูกแทนที่ด้วยความหวัง และความฝันที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้กับลูกสาว
แม่แย้มเริ่มทำงานที่ร้านเบเกอรี่ของยายปั้นอย่างขยันขันแข็ง วันแรกๆ เธอยังทำขนมได้ไม่ดีนัก แต่เธอไม่เคยย่อท้อหรือทิ้งความหวัง ยายปั้นใจดีคอยสอนและให้กำลังใจแม่แย้มเสมอ ลูกจ๋า ความสำเร็จไม่ได้มาในวันเดียว แต่ถ้าลูกตั้งใจและอดทน ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แม่แย้มเรียนรู้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่การผสมแป้ง ตีไข่ อบขนม และตกแต่งอย่างพิถีพิถัน เธอใส่ใจในทุกรายละเอียด และทำงานด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก ลูกค้าทยอยเข้ามาที่ร้านมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะขนมที่แม่แย้มทำมีรสชาติหวานอร่อย และรูปลักษณ์น่ารับประทาน ความตั้งใจและความพยายามของแม่แย้มทำให้เธอได้รับคำชมมากมาย ยายปั้นจึงให้แม่แย้มลองคิดสูตรขนมใหม่ๆขึ้นมา แม่แย้มจึงทำเค้กสูตรพิเศษ ที่เธอเรียกว่า เค้กหัวใจม่าย เค้กนี้อบจากความพยายามและความหวังของหญิงม่ายที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา มีทั้งรสชาติหวานนุ่ม และลวดลายที่สื่อถึงความรักและความอบอุ่น เค้กหัวใจม่ายกลายเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้า ใครได้ลิ้มลองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยและน่าประทับใจ เรื่องราวความพยายามของแม่แย้มถูกเล่าขานไปทั่วเมือง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังลำบากเหมือนกัน ด้วยยอดขายที่เพิ่มขึ้น ร้านเบเกอรี่ขยายใหญ่ขึ้น แม่แย้มได้รับโอกาสเป็นหุ้นส่วนในร้าน ชีวิตของเธอเริ่มมีความมั่นคงและความสุขกลับคืนมาอีกครั้ง แม่แย้มรู้สึกว่า ดอกไม้ในใจที่เคยเฉาตายไปกำลังผลิบานอย่างสวยงาม ด้วยความรักและความพยายาม เธอไม่ลืมคำสอนของยายปั้นที่ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และที่สำคัญที่สุด แม่แย้มยังมีลูกสาวที่เป็นแรงใจไม่รู้จบ แววที่ยังคงตั้งใจเรียนและช่วยงานแม่เสมอ แม่แย้มมั่นใจว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม หัวใจที่เข้มแข็ง และความรักแท้ จะนำพาเธอและแววก้าวผ่านทุกอย่างไปได้
หลายปีผ่านไป แม่แย้มและลูกสาวแวว ต่างเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและเข้มแข็ง แววเรียนจบเป็นครู เธอกลับมาสอนหนังสือที่โรงเรียนในหมู่บ้านสายรุ้ง ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว และส่งต่อความรู้ให้เด็กๆในชุมชน ส่วนแม่แย้ม จากหญิงม่ายผู้ถูกคนมองว่าอาภัพ กลับกลายเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ร้านของเธอชื่อว่า ร้านหญิงม่าย ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงร้านขนม แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทนและความหวัง ทุกวันมีลูกค้าเดินทางมาไม่ขาดสาย เพื่อชิมเค้กหัวใจม่าย ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวของชีวิตและความพยายาม แม่แย้มใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ไม่ได้ลืมวันที่ผ่านมา เธอจึงตั้งใจช่วยเหลือคนในชุมชน โดยให้คำปรึกษาและเป็นแรงใจให้กับหญิงม่ายคนอื่น ๆ ที่กำลังเผชิญความลำบากเหมือนกัน ในวันหนึ่ง แม่แย้มได้พูดกับลูกสาวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและมั่นใจว่า ลูกเอ๋ย ชีวิตเราอาจจะไม่ง่าย แต่หัวใจของเรานั้นแข็งแกร่ง ความรัก ความหวังและความพยายาม จะพาเราผ่านทุกอุปสรรคไปได้เสมอ แววยิ้มและตอบว่า แม่แย้มคือฮีโร่ของหนู หนูภูมิใจที่ได้เป็นลูกแม่ เรื่องราวของแม่แย้มและแวว กลายเป็นตำนานเล็กๆ ในหมู่บ้านสายรุ้ง ที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า แม้ชีวิตจะอาภัพแค่ไหน ถ้าเรามีหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้สวยงามได้เสมอ และนับตั้งแต่นั้นมา หญิงม่ายผู้อาภัพผู้เคยโดดเดี่ยว ก็ไม่เคยอาภัพอีกเลย เพราะเธอมีทั้งความรักจากลูกสาว และหัวใจที่ไม่เคยหมดหวัง